นี่ฉันจะเอาตั้งด้วยละ เฮ้ยโยนตอนแค่นี้ก็จอกแน่ นี่ เป็นไงล่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยเขียวทำพอดีเลย เฮ้ย พวกนาย ฉันสามารถโยนขวดทำยาตั้งได้ด้วยล่ะ
สุดยอดมากเลยนะเนี่ยแน่ดีว่าป่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดไปเลยอ่ะเนี่ย นี่ฉันมาแล้ว
ใหญ่จังเลยนั่นน่ะ
เออมันตั้งเอง ลองดูแล้วกันเฮ้ยนี่นะ อุ๊บ
ไหนดูซิเกมนี้มันจะยากแค่ไหนกันเชียว E ว้าวฉันมาเติมได้3คำแน่ๆเลย จริงด้วย A ว้าว ถูกด้วย ฉันมันเก่งจริงๆ ฉันมัน W Y เจ๋งเป้ง M C แท็บ ฮะ ไม่ถูกเหรอ อะไรกันเนี่ย หัวมาแล้ว Z เฮ้ย ไม่ถูกเหมือนกัน เออ นั่นก็ D B G โอ้ โอ้ไม่นะขาใหม่ค่ะแล้วครบส่วนประกอบของตัวคนแขวนคอตาย เฮ้ย นั่นอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลย
แกเดินเลยชีวิตก็ชีวิตได้ไง
เดียว
อ้าวไปไหนหมดวะ ไม่ทัน
เจ้าหมาจิ้งจอกน้อยของฉันสุดแสนจะน่ารักเหลี่ยมๆน่ารักจริงๆเลยนะแกเนี่ย ฮะ นั่นอะไรน่ะ ไม่ใช่หูฝาดตาฝาดไปเองมั่งก็ไม่เห็นอะไรที่มันเกินไป เฮ้ยพวกลงมาเล่นพวกเราสิ มันโกไปเลยนะ โอ้แกนี่มันน่ารักจริงๆเลยเฮ้ย ฉันก็ชอบทั้งสองตัวแหละมันโอเคนั้นก็ฉันชอบทั้งสองตัวลูกหัวเองเอ้ย เฮ้ยจิ้งจอกเหลี่ยมพอดีว่าฉันไม่ว่างอะเฮ้ยพวกมานี่สิ อย่าขู่เขาสิเป็นเพื่อนกันไว้ เฮ้ย โอ้ ฮะ หาแร่เจอเพชรพอดีเลยทีเนี้ย creeper ว้ายวิ่งหนีดิ <laughs> มันฟ้าหนีกระเจิงเลย เออได้ปลาแล้วสิรอ5 ชั่วโมงโอ้ย creeper creeper ว่ายน้ำได้ด้วยเนี่ยมีสี่ขา <laughs> สีเขียวก็โดนแกอีกแล้ว ไหนดูสิ แล้วฉันก็บอกเขาว่างั้นแหละ
แล้วก็บอกเขาว่างั้นแหละคุยกันเรื่องการงาน มันได้เวลาแล้ว
เฮ้เฮ้
ไอ้ที่บอกใส่เอ้ย
ดูเลยอะไรเนี่ย
creeper ออกลง
โอ้ไม่นะ
<laughs> พวกนายตกใจมันบาเลย
โอ้ ไม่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 
ฮะ นี่อะไรกันเหรอฉันถอดหน้ากากก่อนนะ
ไม่
พวกเขานี่มัน
ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไปให้ทักเข้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นายฟันโดนนะ ก็แง่อยู่แล้วล่ะนี่นะเออมาดิมาเลยเลยเฮ้ย เอ้ยแตงโมมาเลย เฮ้ยมีอะไรยากๆกว่านี้เปล่าเฮ้ย ซ้อมไง
โอเคพร้อมนะ
ฉันเตรียมผ้าปิดตาให้เรียบร้อยแล้วไป
มืดจังเลย นี่แตงโมใช่หรือไม่นี่นะสุดยอดสุดควาย เฮ้ยจ้าวู้ ว้าว นี่ว้าเขียวจะทำอะไรลงไปเนี่ย ว้าวกล่องกระดาษ ในของฉัน
วันนี้เขาจะทำอะไร
นะ โอเคทุกคน วันฉันจะให้พวกนายนั้น ใช้โล่เป็นการข้ามหรือ TNT พร้อมนะ
ลุย
ลุยได้ เฮ้ย
จังหวะ
โอเคขึ้นมาก่อนเลยนะ เบาเลยว้าว เย้ เอ้ยเจ็บตัง เฮ้ยเกิดใหม่ละ ป่าฉัน ได้เวลาแล้วได้เวลาฮีโร่ว้าว เย้โดนลมมันแรงอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรกันนะ
ตาฉัน สุดยอดแห่งความคาวบอยคาวบอยจะตึงไม่ละฉันตายหาอยู่แล้ว โอเค หัวเขาจะผิดพลาดเอาลือเอาโล่ไปกับ เอ้ยเดี๋ยวสวยไม่ได้
ไหวแล้วตอน
ไงเนี่ย เฮ้ยนักเรียนฉันไม่ผ่านแน่ อะดึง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 ว้าวพวกนายมากันเลยจังเลยนะ
กันเล่นหนึ่ง
เฮ้ยพวกนายจะเล่นด้วยนะ นี่ฉันมีเย่
ก็อย่าพอสมควรนะเนี่ย
มันสูงจริงนะโอเคฉันกระโดดพร้อมกัน
พร้อมนะ
ได้พร้อมเลยใช่ไหม
กันเลย
ดึง ดึงโยฮิวว้าวว้าวว้าวสุดยอดสูงกว่านี้พอนะ
ไปเลย
สูงกว่านี้สุดยอดฉันกอดได้ด้วย ไม่มีที่เกาะสักลูกตัง ว้าว
ไม่ได้เวลาฝึกซ้อมร่างกาย
ผู้แข็งแกร่งคือฉัน ว้าว
สตรีพร้อม
ชนมา
ชนมัด เอาเลยเอาเลย
อยากชมัดเลย
เอาเลยมา
เอาเลยเขียวต่อยเลยต่อยเลย
นี่นะ
สุดยอด
เอาเลยเอาเลยยังยอมแพ้มัน
ยังไหว วิ่งวิ่งวิ่ง
คือ
ชัยชนะ
เอา
คือสองนี้ทำอะไรฉันไม่ได้
ยอมแพ้แล้วเหรอไม่
นี่แน่
เนี่ย
โอ้ยเจ็บมือจังเลยออฟซิเดียน
แค่นั้นอย่างนั้นเหรอ
ฉันทำเองพวก
โอ้สูสีให้เอาด้วยฮะเชิญเลย
มาเลย ถ้าทำไม่ได้หรอกนะ
บอกงั้นเหมือนกัน
กดเชิญสิครับผมทำได้อยู่แล้ว โอเคพวกว้ายยี่แน่ขี้เสือควาย
มันไม่ได้
ทำได้ไงอ่ะน่าละละ เฮ้ยแข็งมากแล้วเว้ย
ดูมัน